ทิศมงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 เมษายน 2568 จะเป็นทิศไหนบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ย้ายที่อยู่ ย้ายภูมิลำเนา หรือบางคนนี่ย้ายที่ทำงานไปเลยก็มีนะครับ และไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อาจจะหมายถึง การทำอะไรก็ตามที่ภายในบ้านของคุณเองก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่รู้ว่าจะทำตรงจุดไหน ทิศไหนของบ้านถึงจะดี อาจจะเป็น ในห้องส่วนตัวเช่นห้องนอน ห้องทำงาน หรือที่ทำงานของคุณก็ได้ไปปรับใช้ดูได้ ถ้าเป็นการเดินทางก็อาจจะยังไม่มีเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจนนัก เลยต้องการทิศที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ มาใช้เป็นไกด์ไลน์มากำหนดทิศทางที่คุณจะไป จะได้เป็นการเดินทางที่ดี มีความปลอดภัย และที่สำคัญที่สุดเป็นทิศมงคลที่สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น มาดูกันนะฮะ ทิศมงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้ ก็มีทิศเหนือ ทิศใต้นะครับ แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกเฉียงใต้ก็ไม่เลว พอใช้ได้ นะ แต่เด็ดจริงๆคือทิศเหนือทิศใต้ ตะวันออกเฉียงเหนือครับ ถ้าจะแถมอีกนิดนึงก็ตะวันออกเฉียงใต้ พอไหวเหมือนกัน นะ recommend หรือแนะนำก็คือเหนือใต้ ตะวันออกเฉียงเหนือครับ เหนือใต้ตะวันออกเฉียงเหนือ และ ถ้าจะเป็นตะวันออกเฉียงใต้ก็ใช้ได้ ลองไปใช้ดูนะฮะ ก็ขอให้โชคดีกันนะครับ